ไปแล้วครับ คุณหมอสมไปแล้วคุณหมอสมไปแล้ว ยกล้อคุณหมอยกล้อ เดี๋ยวผมจะขึ้นเลยนะ ปะเนินกลับใจ ในกล้องอาจจะดูมุมมองอาจจะไม่ค่อยสูงแต่ของจริงบอกเลยว่าชันสูงมาก ผมอาจจะล้มเนินนี้ก็ได้นะครับ มาลุยป้ามังคุดลุยครับป้ามังคุด ไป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  โอเคลงร่องน้ำเลยดีกว่า น่าจะง่ายกว่า โอเค โอ้ ความคุดลุยเนินกลับใจได้อยู่ครับ เดี๋ยวรอพักพวกก่อน เอาว่ะป้าเขียวหนองจอกก็มาแล้วว่ะ เดี๋ยวดูพวกน้องๆก่อนเดี๋ยวลงไปช่วยเขาก่อนนะครับต้องมีได้ลากแน่ครับเพราะมันมีรถคลัตช์เท้าที่เป็นคลัตช์สปอร์ตอีกคันนึงก็คือเหมือนรถมีคลัตช์เลยนะ เหมือนรถมีคลัตช์มือเลย โอ้โห ไปลุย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  ลงล่องเลยลงล่องได้ลงล่องเลย ไปครับไปไปไป ถ่วงหน้าหน่อยนั่งถ่วงหน้าหน่อย ไหวไหมไหวไหม โอเค มาแล้วครับอาจารย์สามารถนะครับผม นะครับป้าเขียว ป้าเขียว ป้าเขียวตะเวยไปไปยกล้อไปแล้วหนึ่ง นะครับจะได้ช็อตเด็ดหรือเปล่านะครับวันนี้นะครับ น้องบอมมาครับน้องบอม บอมลำปางนะครับบอมลำปางส่งเข้าประกวดนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วไปไปไป ไหวไหมไหวไหม ไปแล้วครับบอมลำปางครับ มาแล้วครับสเต็ปเมืองตากนะครับไปไปไป โอ้โหขึ้นสบายเลยนะ มาแล้วครับพี่จุมบอลครับมามามา ว้าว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  เด้ของแท้ มาแล้วครับโซนนี้ครับ ไปครับผมไปไปไหวไหมไหวไหม ไหวไหม เอา เหนื่อยวะ ของแท้ครับของแท้ คอทงคอท่อไปหมดแล้วนะครับ
ใครล้มไม่รู้เมื่อกี้ข้างล่าง
ข้างล่างใครล้มครับ
มีดีมล้มดีมล้ม ดีมขาวดีมขาว
ทีมข่าวล้ม
ว่านขึ้นไม่ได้
โอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ใจเย็นนะครับข้างล่างเหวนะครับ
ขวาหน้าผาซ้ายเหว
ฮะ ต้องถอดหมวกนะ เอาดีมล้มนะครับ มีคนล้มครับผมเดี๋ยวไปดูก่อนครับน้องล้มอยู่ เฮ้ยลื่นลื่นลื่น
เฮ้ยสะสม
สะสมสะสม
คุณหมอครับผม
เฮ้ย
เหวแล้วนะ
ไหวไหมไม่ไหวได้ช่วย ไปแล้วครับ คุณหมอคุณหมอสมไปแล้วคุณหมอสมไปแล้ว ว้าวว้าวว้าว ยกล้อยกล้อยกล้อคุณหมอยกล้อ คุณหมอยกล้อแล้วหนึ่ง คุณหมอยกล้อ สปอนเซอร์สปอนเซอร์ นี่ครับนี่ครับรถคัดเท้านะครับผม ที่เป็นคัดสปอร์ตนะ มา มาเชือกมีเชือกมี มา โอ้ยลื่นไอ้เหี้ย ไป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  เกือบหลุดครับเกือบหลุดท้ายขิงเกือบหลุดครับ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าเนินกลับใจของแท้นะครับ ไปครับผม คันนี้จะเป็นคลัตช์เท้านะครับผม <laughs> ไม่พอใจอะไรใจหรือเปล่า
เฮ้ยรถ ไปซ้าย
ไปไปซ้ายไป ไม่ไหวไม่ไหว ดันช่วยดันช่วย มาที่นี่ต้องมาด้วยใจจริงๆครับ ต้องใจถึงจริงๆครับ เหนื่อยครับเหนื่อย เอาเชือกไหมเอาเชือกไหม เฮ้ยแกนฟิเลโน่มาแล้วว่ะ ระบบเข็นว่ะแกนฟิเลโน่ ไป ขัดไม่แน่นอนไม่ต้องห่วง
พี่มาไอ้นี่ได้ป่ะพี่ มาพี่ได้พี่แล้วผมเขียนให้ก็ได้ครับ
อุ้ยโทษครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร กินนึงกินนึง ไป สุดยอด เดี๋ยวรอทีมงานอีกนะครับผม วิวสวยมาก เดี๋ยวเก็บเชือกไปให้หน่อยนะ
ล้อหน้าขึ้นขอบ
ไปแล้วครับปาคินมาแล้วปาคินมา ปัดซ้ายก่อน ไป ไปไปไป เฮ้ย ขนาด11นะครับเนี่ยสเตอร์หลังไอ้สเตอร์หน้า11นะครับ11 32แล้วครับเนี่ย ไหวไหมไหวไหม ไปไป ไปล่องกลางเลย เข้าล่องกลางเลยนะ ไป
ล้อหน้าขึ้นขอบเลย
ไปไป โอ้ยยกล้อยกล้อยกล้อ
อย่าไปจ้าปล่อยไป
คันนี้ปล่อยนะคันนี้ปล่อยนะอย่าช่วยนะคันนี้อย่าช่วยนะ ของแท้โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเรื่อง ไปหมดแล้วไปเรียนต่อเนินหน้า